สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันหน่วยที่ 1 ในเรื่องของตัวประกอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการหาหรมนะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูยาลีน่ามานีอาหลิมกันนะคะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะด้านความรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมมาก หรือหรมนะคะของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ ด้านทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถให้เหตุผล สื่อสาร สื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ สาระสำคัญในวันนี้นะคะ ตัวหารร่วมมากหรือที่เราเรียกว่าหรมนะคะ หาได้จากผลคูณของจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนั่นเองนะคะ ค่ะเราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแยกตัวประกอบของ 18 ดูนะคะ ค่ะในการที่เราจะแยกตัวประกอบของ 18 นะคะ ให้เราไปดูว่า มีจำนวนนับใดบ้างที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ 18 นะคะเราก็จะได้ว่า 18 เท่ากับ2คูณ9เราจะเห็นว่า 9 ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกตัวประกอบ 9 ได้อีกนะคะ นั่นหมายความว่า 18 ก็เท่ากับ2คูณ3คูณ3นั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่า18 เท่ากับ2คูณ3คูณ3นั้นทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเห็นว่า 18 เท่ากับ2คูณ3คูณ3ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ดังนั้น 18 ก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ3นั่นเองนะคะ ค่ะตัวต่อไปนะคะการแยกตัวประกอบของ 27 นะคะเราก็ไปดูว่ามีจำนวนนับใดบ้างที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ 27 นะคะเราก็จะได้เท่ากับ3คูณ9นะคะ9ยังไม่ได้เป็นจำนวน เฉพาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแยก 9 ออกมาได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้น 27 ก็เท่ากับ3คูณ3คูณ3นะคะเราก็จะเห็นว่า 27 เท่ากับ3คูณ3คูณ3ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะดังนั้น 27 เราแยกตัวประกอบได้เท่ากับ3คูณ3คูณ3นั่นเองนะคะ ค่ะจากการที่เรา แยกตัวประกอบของ 18 และ 27 ไปแล้วนะคะเราก็จะมาหาหรมของ 18 และ 27 กันเลยนะคะเมื่อกี้เราก็ได้แยกตัวประกอบของ 18 ได้แล้วนะคะก็คือ 18 เท่ากับ2คูณ3คูณ3นะคะส่วน 27 นะคะเราก็แยกไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้เท่ากับ 27 เท่ากับ3คูณ3คูณ3นะคะ หลังจากที่เราแยกตัวประกอบของ2จำนวนได้แล้วนะคะเราก็จะนำ2จำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะเราก็จะได้ว่า 18 เท่ากับ2คูณ3คูณ3นะคะส่วน 27 ก็จะได้เท่ากับ3คูณ3คูณ3นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราดูว่า ตัวที่เราแยกออกมานั้นนะคะเป็นจำนวนเฉพาะแล้วมีจำนวนเฉพาะใดบ้างที่เหมือนกันนะคะทั้งสองจำนวนเลยนะคะ ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร 18 และ 27 ได้ลงตัวนะคะก็คือ3คูณ3เท่ากับ 9 นั่นเองนะคะดังนั้นหรมของ 18 และ 27 ก็คือ3คูณ3เท่ากับ 9 นะคะ ค่ะเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะโจทย์บอกว่าหาหรมของ 21 30 และ 39 นะคะวิธีทำนะคะอันดับแรกเราก็ต้องแยกตัวประกอบของ 21 ก่อนนะคะซึ่งก็จะเท่ากับ3คูณ7นั่นเองนะคะเราก็จะเห็นว่า 3 และ 7 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ค่ะต่อไปก็แยกตัวประกอบของ 30 นะคะเราก็จะได้เท่ากับ2คูณ3คูณ5นะคะค่ะต่อไปก็แยกตัวประกอบของ 39 นะคะเราก็จะได้เท่ากับ3คูณ13 นะคะเราจะเห็นว่าในการแยกตัวประกอบนะคะจำนวนทุกจำนวนที่เราแยกออกมานั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะนั่นหมายความว่านักเรียนต้องรู้แล้วว่าจำนวนเฉพาะมีจำนวนใดบ้างนะคะเช่น 2 3 5 7 11 13 พวกนี้นะคะนักเรียนต้องรู้แล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนแยกตัวประกอบได้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนมาดูว่ามีจำนวนใดบ้างนะคะที่ซ้ำกันหรือเหมือนกันทั้ง3จำนวนเลยนะคะ เราก็จะได้ว่า3นะคะจำนวน3นั้นเป็นจำนวนที่เหมือนกันเลยนะคะเพราะดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้เลยว่าหรมของ 21 30 และ 39 คือ 3 นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะโจทย์บอกว่าหาหรมของ 42 60 และ 84 นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราจำเป็นจะต้องหาก็คือ 42 นั่นเองนะคะ เราก็แยกตัวประกอบของ 42 เลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 3 คูณ 7 นะคะต่อไปเราก็แยกตัวประกอบของ 60 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 5 นะคะ ต่อไปก็แยกตัวประกอบของ 84 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 7 นะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าในการแยกตัวประกอบของเรานั้นมีจำนวนเฉพาะตัวใดบ้างที่เหมือนกันทั้ง 3 จำนวนเลยนะคะเราก็จะเจอว่า2คูณ3นั้นจะมีอยู่ทั้ง 3 จำนวนนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่าหรมของ 42 60 และ 84 ก็คือ2คูณ3เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะเราก็ตอบไปเลยว่า 6 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จากการที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ เราพอที่จะสรุปหรือตั้งคำถามกับตัวเองได้เลยนะคะ ว่าในการที่เราจะหาหรมของจำนวนนับใดๆนั้น เราจะมีวิธีการหาได้อย่างไรบ้างนะคะอย่างวิธีที่1นะคะ การหาตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ซึ่งในข้อที่1นี้นะคะ ในวิธีการหานั้นเราได้เรียนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการหาตัวประกอบร่วม และเราก็พิจารณาดูว่าตัวประกอบร่วมตัวใดบ้างที่มีค่ามากที่สุด และก็มีจำนวนเหมือนกันนะคะค่ะข้อที่2ก็คือหาได้จากผลคูณของจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมดังที่เราเรียนวันนี้นะคะ ทีนี้จากการที่เราเรียนมาเป็นยังไงบ้างคะ คิดว่าคงจะไม่ยากกันนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แบบฝึกที่ 1.7 นะคะ หน้า 19 ถึง 21 นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ คิดว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ